สวัสดีครับสำหรับ วิดีโอนี้นะครับจะมา แนะนำเครื่องสักของ AVA นะครับเป็นเครื่องสักไร้สาย EP7 Plus นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอัปเกรดมาจากรุ่นก่อนนะครับอัปเกรดมาจากรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็น EP7 ธรรมดานะครับ EP7 ธรรมดา อันนี้ตัวนี้ผมเคย ทำคลิปไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบปุ่มกดแบบนี้นะครับ ส่วนตัวใหม่นะครับจะ มีขนาดยาวกว่านิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับตัวนี้สามารถหมุนออกได้นะครับ แบตเตอรี่สามารถหมุนออกได้เราสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับตัวนี้ ที่แตกต่างกันก็จะมีตรงนี้นะครับที่แบตเตอรี่สามารถหมุนออกแล้วก็ เปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็หน้าจอจะเป็น หน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นทัชสกรีนนะครับ นี่นะครับเรากดแล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ หน้าจอจะขึ้นมาแบบนี้นะครับเวลาเปิดเครื่องเรากดนี่ครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับเครื่องทำงานแล้ว ปรับไฟนะครับขึ้นลง ไฟต่ำสุดปรับได้อยู่ที่ 4.2 นะครับ เราสามารถกดแช่ได้นะครับ ไฟสูงสุดอยู่ที่ 12 โวลต์นะครับ ตัวเครื่องก็ทำงานเป็น ระบบไดเรกนะครับเป็นมอเตอร์ขวางเหมือนเครื่องโรตารี่นะครับแล้วก็จะมีข้อเหวี่ยงลงมาตรงนี้นะครับ สำหรับเครื่องตัวนี้ก็ใช้ USB นะครับ USB Type C นะครับ เวลาเราหยุดทำงานเราก็กดนี่นะครับครั้งหนึ่ง ถ้าเครื่องทำงานจะขึ้นตัว V นะครับถ้าเราหยุดก็ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกล่องจะมีอะไรมาบ้างนะครับ ภายในกล่องชุดหนึ่งก็จะมี คู่มือนะครับ คู่มือรายละเอียดตัวเครื่องเดี๋ยวผมใส่ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ คู่มือ EP7 Plus นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นการใช้งาน เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะบอก การชาร์จนะครับ ใช้ ตัวชาร์จขนาด 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ ใช้เวลาชาร์จ 3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็รายละเอียดการใช้งานนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังด้านล่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใบรับประกันนะครับ ก็จะมีบอก มอเตอร์รับประกัน 1 ปีนะครับ แบตเตอรี่รับประกัน 6 เดือนนะครับ พวกอะไรนะครับ spare part นะครับ รับประกัน 3 เดือนนะครับ ทีมัน รุ่นนี้จะมี กระบอกแบบนี้แถมมาให้ 1 ชิ้นนะครับ เป็นกระบอก ตัวเล็กนะครับ แถมมาให้เพิ่มอีก 1 ชิ้น ภายในกล่องก็จะมี ตัวนี้นะครับ อันนี้ มีตัวนี้แถมให้ 1 ชิ้น แล้วก็ สาย USB O-ring นะครับ แล้วก็แท่นวางเครื่อง สติกเกอร์ AVAS ตอนนี้เครื่องรุ่นนี้ที่ร้านเรามี 3 สีนะครับ มีสีแดง สีดำ แล้วก็สีเขียวนะครับ สำหรับ เครื่อง ตัว สีแดงกับสีดำนะครับ จะเป็น stroke 3.5 มิลนะครับ ส่วนสีเขียวจะเป็น stroke ยาวนะครับ stroke 4.2 มิล ตัวเครื่องนี้วัสดุทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมแล้วก็ใช้เครื่อง CNC ตัดเป็นชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็เคลือบสีแบบอโนไดซ์นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนมี ข้อสงสัยหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Joker Brothers Tattoo Supply นะครับ ขอบพระคุณมากครับ